ในโอกาสต่อไปนี้เราทำสมาธิ ให้ตั้งมั่นมีสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว รู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่ง วันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้พระองค์ก็ใช้อานาปานสติ ทำให้พระจิตของพระองค์สงบ เข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานและจตุตถฌาน พระองค์ก็ พิจารณา ระลึกชาติหนหลังได้ โลกกรรมของสัตว์ ว่าสัตว์เกิดขึ้น ที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะกรรมอะไรก็ทรงรู้แจ้ง พิจารณาปฏิจจสมุปบาทธรรม ธรรมอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นก็ทรงสำเร็จเป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในปีนี้ วันวิสาขบูรณมีบูชาก็จะเวียนประจบครบรอบ ตรงกับ วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ซึ่งในพระสูตร ก็ได้บันทึกเอาไว้ละว่า พระพุทธเจ้าเป็นบรมโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมาร นะประสูติขึ้นวันขึ้น15 ค่ำ ระหว่างเมืองกบิลพัส กับเมืองเทวทหะ เมื่อพระองค์ประสูติแล้วก็ทรงดำเนินได้ถึง7 ก้าว นี่ถ้ามาพูดถึงธรรมะ นะพระองค์จะประกาศธรรมะไป7แว่นแคว้น ในประเทศอินเดียและประเทศเนปาล สมัยนั้นนะที่พระองค์ประสูติก็ยัง อยู่ใน การปกครอง นะของชาว สักยะ ร่วมกันกับกรุงเทวทหะ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ที่พระพุทธเจ้าสิทธัตถราชกุมารประสูติก็อยู่ในประเทศเนปาล เป็นวันสำคัญ ในปีนี้ ที่เวียนมาบรรจบครบรอบในวันวิสาขบูชา เราก็มาระลึกถึงในคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อย่างพระองค์เป็นสิทธัตถราชกุมาร และทรงมาประสูติขึ้นและเปล่งวาจา พระองค์เป็นผู้ที่เจริญมากที่สุดในโลก เป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเป็นผู้ที่ประเสริฐ มากที่สุดในโลก ทั้งเทวโลกพรหมโลก มนุษยโลก หรือว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลกเลย นี่บรมโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มแล้วเป็นชาติสุดท้ายที่จะมาเกิดละ จะได้มาตรัสรู้มาสั่งสอนประชาชน และจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยที่ จะมี บรมโพธิสัตว์บารมีเต็มมาประสูติและมาตรัสรู้ เกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยากนักยากหนา แต่พวกเราก็นับว่ามีบุญบารมี ที่ได้มาศึกษาพระธรรม คำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราทุกคนก็อาจจะเคยมีความเสียสละ ความสุขส่วนตัวของเราเพื่อคนอื่น ยิ่งถ้าชัดๆแล้วก็ บิดามารดานี่แหละเป็นผู้ที่เสียสละ ความสุขของตัวเองเพื่อบุตรสาวบุตรชายทนุถนอมเลี้ยงดู ส่งเรียนหนังสือ จนว่าลูกหลาน สำเร็จการศึกษาและพึ่งตัวเองได้ เราก็จะรู้ว่ามันยากลำบากขนาดไหน ตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรโลกนาถเนี่ย เห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความทุกข์ เสมือนหนึ่งเป็นลูกของท่าน ท่านต้องการช่วย ทุกจิตวิญญาณนั่นแหละ ให้พ้นจากความทุกข์ จึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน สร้างบารมีญาณ ซึ่งยังไม่ได้รับพยากรณ์ถึง16อสงไขย ได้รับพยากรณ์แล้วก็สร้างอีก4อสงไขยแสนกัป เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก ถ้าเรามาสรรเสริญคุณของท่าน จะมีอานิสงส์มาก การที่พวกเรามา ทำประทักษิณเวียนเทียนรอบพระอุโบสถรอบพระประธาน นั่นอยู่ที่บ้าน เราก็บำเพ็ญจิต ระลึกถึงในวันสำคัญเช่นนี้ อาจจะทำทาน สมาทานศีลด้วยตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่งสมาธิ ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง หรือถ้าเป็นผู้ที่มีเวลาก็จะภาวนากันวันละ5ชั่วโมงก็ได้ ในวันสำคัญเช่นนี้ ระลึกไปถึงคุณของท่านที่ท่านเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง อันนี้ยังเป็นบุญกุศลอย่างมากมายมหาศาล ที่พวกเราจะปฏิบัติบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการปฏิบัติบูชา เราจะมีการน้อมด้วยดอกไม้ของหอมธูปเทียนบูชาท่านด้วย อันนี้ก็เรียกว่ากลับเป็นการบูชาเหมือนกัน แต่ที่จะยิ่งขึ้นไปก็ต้องปฏิบัติ ละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส กันสัก1วัน ทำให้เต็มที่ ระลึกถึงพระปัญญาธิคุณที่พระองค์ ทรงมีความรู้ เกิดขึ้นจากการพิจารณา เห็นธรรมทั้งหลายอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ซึ่งไม่มีความเป็นตัวตนอยู่เลย เป็นแต่ธรรมะ เกิดขึ้นมาอีกสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นมา ว่ามีอวิชชาเกิดขึ้นมาก็มี ตัณหามีอุปทานมีภพมีชาติ เป็นขบวนการของธรรมะที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าอิทัปปัจจยตา ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์จะมาตรัสรู้หรือไม่มาตรัสรู้ก็ตาม ธรรมะที่เรียกว่าอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นก็มีอยู่แล้วตั้งอยู่แล้ว เป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งอยู่ในความเป็นธรรมดา เมื่อมีสิ่งหนึ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยสิ่งใดอีกสิ่งก็เกิดขึ้นมา การปฏิบัติบูชา เราจะได้มาเรียนรู้ มาฝึกจิต ให้มีสติมีสัมปชัญญะประคองตั้งจิตของเราให้ตั้งมั่น เป็นสมาธิขึ้นมา เราถึงจะมีศรัทธาที่แน่นแฟ้นศรัทธาที่ตั้งมั่น อย่างพวกเรามีศรัทธาอยู่แล้ว ขันธ์ทั้งห้านี่เป็นความว่าง ความว่างก็คือขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกันนี้ คือสรรพสิ่งทั้งหลายเป็น พุทธะ สรรพสิ่งเป็นอนัตตาเป็นพุทธะพุทธะก็มีในทุกสรรพสิ่งนั่นแหละ แต่ใจของเรายังไม่รู้อย่างนั้นก็เข้าใจว่า มันมีตัวมีตน นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีปัญญา ตรัสรู้จิตของพระองค์ก็บริสุทธิ์เนี่ย ไม่มี ความหลงเหลืออยู่ในใจพระองค์ ทำลายอวิชชา ได้หมดสิ้น แต่บางทีหลวงพ่อชาถ้าพูดเป็นแบบธรรมะเหมือนกัน ว่าพระพุทธเจ้าทำลายกิเลส ถ้าทำลายกิเลสหมดแล้วกิเลสในใจของพวกเราก็หมดไปด้วยสิ ท่านก็บอกว่า พระพุทธเจ้าทำความรู้ให้เกิดขึ้น ในใจของพระองค์กิเลสทำอะไรไม่ได้ แต่พระองค์ก็บอกวิธีการให้พวกเราทำอย่างนั้น ทำความรู้ให้เกิดขึ้นก็คือเราเดินในศีลสมาธิปัญญา เมื่อเราเห็นชัดซึ่งความจริง ของรูปนามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว เกิดพุทธะขึ้นมาในใจ ที่เราเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเราตถาคตใช่ไหม เห็นพระพุทธเจ้า นั้นศรัทธาที่พวกเรามีอยู่นี้แหละ มีความเชื่ออย่างแน่นแฟ้น ก็อาจจะมีปัญญาด้วย แต่ถ้าเราไปเห็นชัดๆเอง เป็นปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน ให้เห็นอย่างนี้จิตนั่นแหละก็เป็นสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีจิ ปฏิปันโน ซึ่งเกิดขึ้นกันได้ทั้งพระทั้งเณรทั้งญาติโยมทั้งหลายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นที่ใจ พระสงฆ์เกิดโดยสมมุติพระสงฆ์เกิดโดยวิมุตติ ก็โดยที่ว่าเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้คือการ ปฏิบัติบูชาตามพระองค์ จนเห็นพระองค์ในใจศรัทธาจะตั้งมั่น เพียงการที่เรา มา ปฏิบัติบูชากันในค่ำคืนในวันครบรอบในวันวิสาขะทุกๆปีนั่นแหละก็เป็นการเพิ่มพูนศรัทธา การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นทางใจ การเกิดขึ้นของร่างกายเนื้อเรียกว่าเกิดขึ้นของพระบรมโพธิสัตว์ประสูติ แต่ถ้าเป็นธรรมะ การเกิดขึ้นของพระเจ้านั้นน่ะเกิดขึ้นทางใจตรัสรู้ จิตใจก็ดับกิเลสตรงนั้นเลยก็เรียกปรินิพพานโดยรอบ ไม่มีกิเลสหลงเหลืออยู่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ อันนี้ทางจิตใจแหละ ถ้าทางกายเนื้อก็เกิดขึ้นมาก่อน อีก35ปีก็ตรัสรู้ นี่พูดตามภาษาที่คนเราจะเข้าใจกัน เนื้อปรินิพพานก็อีก45ปี แต่พูดทางจิตแล้วก็ เกิดขึ้นในขณะนั้นตรัสรู้ขณะนั้น แล้วก็ปรินิพพาน ถึงแม้พระองค์จะทรงตรัสรู้อย่างนี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่กายเนื้อของท่านก็ต้องแตกสลายไปเป็นธรรมดา ความเป็นธรรมดานี่ ให้เรามาศึกษากันมีอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิต ที่ได้มาหรือเสียไป ก็ให้มองเห็นว่าเป็นธรรมดา เกิดขึ้นมาก็เป็นธรรมดาโตขึ้นมาก็เป็นธรรมดา แก่มาเจ็บมาตายไปทุกอันนี้เป็นธรรมดา แต่ถ้าใจของเรามันยึดถืออยู่แล้วอะไรที่เราชอบใจก็อยากให้อยู่ตลอดไป อะไรที่ไม่ชอบใจก็อยากให้ พ้นไปจากเรา อันนั้นไม่เข้าใจเรื่องของความเป็นธรรมดา ให้พวกเรามาศึกษากันในความเป็นธรรมดานี้แหละให้เห็นชัดๆกันเลยว่าเห็นธรรมะ ก็ในปีนี้ก็ครบรอบเวียนมาในวัน ที่ 15 พฤษภาคม 2565 เราก็มีโอกาสดี เป็นบุญที่ยังมีชีวิตอยู่ให้พยายาม ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติบูชาอย่างสูงสุด ก็จะเกิดประโยชน์แก่ใจจิตใจของเราอย่างมากมายมหาศาล ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงเจริญในธรรม ประสบความสุข ตั้งมั่นอยู่ในทานศีลภาวนา และศีลสมาธิปัญญาทุกกันทุกท่าน เจริญพร